แล้วแน่ๆมันก็เอายืมมันมา มันไม่ได้ออกยิงเลยคืนมันเลย มันก็ซื้อมา
ถือ
สามพันกว่าไง
ถ่ายแนวนอนนี่
ต้องลงไม่เอาเหรอเนี่ย
ต้องลงไปเอา
โอ้โห
มันพัน
มีอะไรออกเขาลอกคลองแล้วมันเปลี่ยน
เปลี่ยน
นี่เก่งว่ะ โอ้โหน้ำลึกนี่หว่า
มิดอ่ะ
เออ
<coughs>
เขาเพิ่งลอกไปว่านี่นะ
มันพัน มันได้แหละมันพันกัน
โต ช่อน ปล่อยเชือก
<laughs> เออ โอ้
แหมพันหน่อยเดียวเอง ดึงไม่ทัน มันจะขาด
อืม อ๋อ เออไม่ใหญ่อ่ะ
โล
อ๋อไม่ได้พันพอดีใช่ไหม
<laughs>
โตหน่อยเดียว ดึงหัวจะขาด
เจ็ดไปขีดได้นะ
ได้อยู่
เออ
ต้องโดนปืน มันต้องโดนปืน
โหมันตกกันทั้งวันตามซอยอ่ะวิ่งกันเป็นสี่คันห้าคันแต่มันได้กันนะ เฮ้ย เฮ้ยบางคนมันได้เป็นตะเคาะตะเคาะเป็นถังๆเลยอ่ะมันตกเอาเหยื่ออะไรตกไม่รู้นะเหยื่อปลอมไม่เหยื่ออะไร เออแต่ตัวขนาดเนี้ยตามซอยอ่ะ
โอเค
ปิดแล้วนะ